ทองดำคลอดแล้วจ้า ได้ตัวผู้ต้อนรับปีมังกรทอง ชื่อว่าไอ้ขาว ขาวโบ๊ะเลย แม่ชื่อแม่ทองดำ เขียวตุยตุยตุยเลย แม่
ยายเลยมาหายาย ยายหลอมเหรอ
อืม นี่ ขาว ไอ้ขาวน้อย <laughs> ไปกินนมแม่ไปขาว กินนมแม่ไป คลอดเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน ใช่ไหมขาว มุดออกมาเลยใช่ไหม มุดออกมาดื้อ นี่แม่เขา นมคัดเต้าเลยจ้า เธอเป็นวัวหรือเธอเป็นจิ้งจอก อ่างเปาว่า จิ้งจอก <laughs> อ่างเปาเห็นเมื่อเช้าว่าจิ้งจอก ไม่ใช่วัวเป็นจิ้งจอก ขาวเนาะ สุนัขจิ้งจอก อืมนางทองดำไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ถ้าเป็นนางค้ำแล้วไม่เหลือ